สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกที่ติดตามในช่อง YouTube เจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาถึงในส่วนของชุดสรุป งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2568 ในคลิปนี้นะครับก็เป็นข้อมูลที่เราคำนวณกันไป 2 อาทิตย์เต็มนะ ก็จะรวบรวมนะครับมาเป็นคลิปเดียวเลย ถ้าชอบในข้อมูลนะครับก็สามารถที่จะนำข้อมูลนี้ไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะก็เหลือเวลาอีก 1 วันนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของการวิเคราะห์กันนะครับ ดังต่อไปนี้ ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเด่น 10 ล่าง 1 กันยา 2568 ก็มี 2 สูตรที่เดินดี สูตรที่ 1 0 1 2 3 4 5 แล้วก็สูตรที่ 2 4 5 6 7 8 2 สูตรนี้ปะทะกันนะครับ ก็จะเด่นอยู่ที่เลข 4x แล้วก็ 5x ส่วนนี้นะครับก็คือแต้มที่เดินต่อเนื่องนะครับนะจะประกบให้ตัวเด่นก็คือ 46 40 แล้วก็ 58 นะครับ หลักหน่วยล่างของเรานะครับ ก็ถือว่าเดินดีพอสมควรนะครับ2สูตร สูตรที่ 1 5 6 7 8 9 0 สูตรที่ 2 4 5 6 7 8 นะครับ นำมา หาตัวชนก็จะเด่นอยู่ที่ 5 6 7 8 แล้วก็ตัดคู่คี่นะครับ สรุปเป็นเลขคู่ เลขคู่ก็คือเลข 6 แล้วก็เลข 8 นะ เมื่อนำมาจับคู่กันนะครับ ระหว่าง 10 ล่างก็คือ 4 และ 5 จับคู่ 6 กับ 8 จึงเป็น 2 ตัวล่างตรงตรงนี้ นะ ก็สรุปให้กับท่านสมาชิกไปนะครับ 2 ตัวล่างตรง 1 กันยา 2568 46 48 56 แล้วก็ 58 นะ 48 นะครับ เป็นเลขที่มายาก แล้วก็ 6 5 5 6 นะเป็นเลขที่มาแล้วเพราะนั้นมันจะเหลือที่ 46 แล้วก็ 58 ส่วนเรื่องแต้มนะครับนะแต้มก็คือ 9 0 1 2 3 4 แล้วก็แต้มที่โดนตัดไปก็คือแต้มเก่านะ ในงวดก่อนออกที่ 63 นะครับ6บวก3เป็น 9 นั่นคือแต้ม 9 เพราะนั้นมันจะเหลือแต้ม 0 1 2 3 4 เพราะนั้นตรงนี้ 58 ก็จะได้แต้ม 3 ตรงนี้ นะได้แต้ม 3 ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของแต้มที่เข้ามาใหม่เราใช้ในส่วนของหลัก 10 เดินหน้านะจำนวน 5 ครั้ง ก็จะได้ 6 7 8 9 0 เพราะนั้นแต้มนี้นะครับเป็นแต้มเก่าก็ถูกตัดออกไป ก็จะเหลืออยู่ที่ 6 7 8 0 แล้วก็ 46 ก็คือแต้ม 0 แค่นี้นะครับ สำหรับในส่วนของเด่นล่าง3 4 5และ4 5เพราะนั้น3 4 5เลข5ก็จะติดเลขเด่นในตำแหน่งของเด่นล่างนะครับและ4 5ตรงนี้ ก็จะติดเลข4นั่นเองนะครับตามสูตรของเด่นล่างที่เคยแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกก็คือตรงนี้ นะเด่นล่างของเราก็คือ3สูตรเลยนะ2 3 4 2 3 4และ3 4 5ชนที่3และ4นะประกบคู่ก็ประมาณนี้นะส่วนตัวเลขที่เข้าเรื่องของแต้มก็คือ3 5 3 7 4 2แล้วก็4 6ซึ่ง ตรงนี้ของเรามี4 6อยู่นะถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็กันที่58นั่นเองนะส่วนใครจะชอบที่35ก็เป็นตัวกันนะสำหรับเลขล่างนั่นเองนะครับต่อไปเราไปดูในตำแหน่งของปักหลักบนนะครับดังต่อไปนี้ทีนี้กลับมาดูในตำแหน่งของปักหลักบนนะก็จะเป็นในส่วนของเด่นหลักร้อย1กันยา2568สูตรที่1 2 3 4 5 6 7นะก็คัดสูตรมาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกแล้วก็สูตรที่2 7 0 2 4 6ชนกันที่2 4 6 7นะ2 4 6 7แล้วก็ในส่วนนี้นะคัดแล้วเป็นเลขคี่เพราะเลขคี่ก็คือ3 5 7ในกรณีที่2สูตรนี้มันชนกัน แล้วก็เป็นจริงแล้วก็เป็นเลขคี่นั่นคือเด่นที่สุดก็คือเลข7นั่นเอง แต่ถ้าในกรณีที่ทั้ง2สูตรนี้ มีสูตรหนึ่งสูตรใดที่ผิด มันจะตกที่เลข3กับเลข5ทันทีเพราะว่าตรงนี้เป็นเลขคี่ แต่ว่าถ้าตรงนี้ผิดนะเป็นเลขคู่เมื่อไหร่นะมันจะตกที่เลข2กับเลข4ซึ่งมีความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะระหว่างเลข2กับเลข4นะก็ลองดู แต่ว่าในกรณีนี้นะครับถ้าเรายึดใช้ตามสูตรเด่นสุดก็คือเลข7ตัวรองก็คือเลข3กับเลข5นั่นเองสำหรับหลักร้อยงวดนี้นะครับ ต่อไปเราไปดูในตำแหน่งของหลัก10บน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหลัก10บน1กันยา68สูตรที่1 9 0 1 2 3 4สูตรที่2 8 0 1 2 3 4ปะทะกันตัวที่ชนกันนะครับก็คือ0 2 4 0 2 4นะแต่ว่าถ้าเป็นเลขคี่ก็คือ1กับ3นะตรงนี้เป็นเลขคู่ เลขคู่ก็คือ0 2 4 0 2 4นะก็นำเลข 0x 4x แล้วก็ 2x ปะทะด้วยแต้มนะครับก็คือ6 7 8 9 0นะเพราะนั้นตรงนี้06คือแต้ม6 4 5แต้ม9 4 6แต้ม0 2 5แต้ม7 2 6ก็คือแต้ม8นั่นเองนะก็คือคัดตัวเด่นให้กับท่านสมาชิกไปนะต่อไปนะครับเราไปดูในตำแหน่งของหลักหน่วยบนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหลักหน่วยบนนะ1กันยา68นะครับสูตรที่1 3 4 5 6 7 8สูตรที่2 3 6 9 2 5 8นะ จับตัวชนก็คือ3 5 6 8นะแล้วก็ในส่วนนี้เป็นเลขคู่นะเลขคู่ก็คือเลข6กับเลข8นั่นเอง เมื่อจับในตำแหน่งของหลัก10บนก็คือเลขอะไรครับ 0 2 4นะมาประกบกับหลักหน่วยบนคือ6แล้วก็8จึงเป็นคู่ชุดตรงนี้ นะ นั่นก็คือเลข06 08 46 48 26แล้วก็28 2 4 6นะ6คู่ชุดเท่านั้นนะครับทีนี้นะก็ตามสัญญาเราจะคัดตัวเลขนี้ให้เหลือเพียงแค่3คู่ชุดเท่านั้นนะครับ ตำแหน่งที่เราจะมาคำนวณกันนั่นก็คือเลขเด่นนะทีนี้ไปดูเลขเด่นนะครับเด่นบนของเรา ก็คือตรงนี้ แอดมินจะไม่อธิบายซ้ำนะครับเพราะว่าเราผ่านในเรื่องของการวิเคราะห์สูตรกันไปแล้วนะ เด่นจริงๆก็คือ3 4 5นะ แล้วก็อีก3สูตรเป็นองค์ประกอบก็จะมีเลข6เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะนั้น เด่น10หน่วยบนก็คือ5และ6นะแล้วก็แต้ม6 7 8 9 0อันนี้ก็ นะลงให้กับท่านสมาชิกไปแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ เรามาดูกันนะครับว่าอันไหนติดในตำแหน่งของเลข5แล้วก็เลข6บ้างนะครับก็จะมีเลข6สรุปในส่วนของ2ตัวบนนะครับถ้าเราจับด้วยเลขเด่น10หน่วยบนก็คือ06 46แล้วก็26เพียงแค่3คู่ชุดเท่านั้นส่วน08 48และ28อันนี้ก็จะเป็นตัวกันนะครับก็ประมาณนี้ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปที่แผงแล้วก็ไปวิเคราะห์ภาพรวมนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาที่แผงการวิเคราะห์นะครับงวดประจำวันที่1กันยายน2568 2ตัวบนล่างตัดปัญหาไปเลยนะครับถ้าใครชอบเลขไหนก็สามารถที่จะนำข้อมูลนี้ไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ซื้อ06ก็ควรที่จะมี60ไว้ด้วยและนะครับ ถ้าชอบเลขนี้อย่าลืมกลับให้เขาด้วยนะครับ06หรือ09 90หรือจะเป็น09 26 62นะหรือจะเป็น2992นะกันไว้ก่อนนะครับ46 64หรือจะเป็น4994อันนี้ก็แล้วแต่5885นะครับก็สรุป2ตัวบนล่าง06 26 46แล้วก็58ถ้ามีเลข6ติดอยู่ให้กลับหัวเป็นเลข9ไว้ด้วยนะ ในส่วนของ3ตัวบนนะครับนะก็ประกอบไปด้วย706นะเพราะว่าในส่วนของหลักร้อย เราเด่นที่เลข7นะ จะไม่ฝืนสูตรนะครับถึงแม้ว่าเลข7จะมายากในตำแหน่งหลักร้อยก็ตามนะครับนะก็706 726 746นะก็จะเป็น06 26และ46เป็นตัวหลักนะแล้วก็ในส่วนของ58นะครับก็จะเป็นตรงนี้ นะกันไว้นิดนึง กับ306นะครับเพราะว่าหลักร้อยเรามี3กับ5อยู่นะก็จะมาเป็นชุดนี้แล้วก็506นะครับนะก็น่าสนใจแล้วก็แถมมาให้กับท่านสมาชิกนะครับนั่นก็คือเลขธูปนะแอดมินก็ทำบุญบ่อยๆนะครับไปทำบุญตามวัดต่างๆนะครับแอดมินก็แอบไปจุดธูปบ้างนะครับนะก็ คณิตศาสตร์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของไสยศาสตร์ก็อีกส่วนหนึ่งนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ได้ที่908นะ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบไม่ชอบก็สุดแล้วแต่นะนำไปพิจารณาดูนะครับนะ ก็เป็นชุดสรุปในงวดประจำวันที่1กันยายน68ที่จะถึงนี้สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็ขออวยพรให้กับท่านสมาชิกจงประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับโดยเฉพาะถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดนี้ สำหรับในคลิปนี้แอดมินต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ